วมื้ทั้งทีแกไม่มาได้ไงวะได้ข่าวว่าที่ฉันทิ้งแกไปแกยังลืมฉันไม่ลงนั่นเหรอฉันฉันมีแฟนแล้วอะ่ะมีแฟนก็พามารู้จักบ้างสิอย่ากเก่งแต่พูดเจคอยอย่าไปกลัวมันทุกคนต้อนลัไปคิดแพ้ดิตอนนั้นที่ฉันแยกมือไปจากนายฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับนายหรอกนะแต่นายอะ่ะแม่งไม่จริงพอแล้วนี่ใครอ่ะฉันมีแฟนเขาอ่ะ งันาน,นทางานอะไรหรอต้องรถอ,อ่ะอ๋องานแบบนี้นี่เองเหมาะสมกันแล้วผู้เธอสองคนนายต้องระวังตัวให้ดีแล้วเว้ยเขาหนีไปกับคนขับรถอีก ตอนนี้ที่ร้านฉันมีหลายคันที่เราแต่งอยู่สงสัยต้องพาเธอไปดูมันให้ต่างสว่างกันสมัยจอดรถได้กี่คันเชี้ยวแต่งรถร้านเจพอยรู้จักเปล่าร้านเขาอ่ะแต่งเป็นรถสปอร์ตมาแล้วครับอ๋อเออเคยได้มาบ้างฉันเนี่ยสนิทกับเขามากเลยนะชื่อให้ฉันโทรหาดูก็ได้เอาสิคือฉันไม่ได้เป็นเมร์เขาไว้อ๋อฉันมีทำไมฉันไม่รู้จักแกเลยวะนิโมนายรู้ขอบคุณฉันด้วยถ้านายไม่ได้ฉันนายก็ไม่ได้รู้จักคนรวยๆแบบนี้หรอก แล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรอเลยฉันก็คนแบบ